สวัสดีครับทุกท่านครับ ประเด็นวันนี้ที่น่าติดตามแน่นอนฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นส์ลีกหรือเกมอุ่นเครื่องระดับทวีปยุโรป เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ต่อเนื่องกันนะครับ คู่ชิงชนะเลิศแชมป์ตกเป็นของโปรตุเกส คริสเตียโนโรนัลโดชนะลามีนยามาล สี่สิบ ยังแจ๋วนะครับ มีส่วนสำคัญด้วยนะครับในการช่วยทำให้โปรตุเกสนั้น ไม่แพ้สเปนใน เก้าสิบ นาทีก่อนที่จะลากไปยิงจุดโทษแล้วเอาชนะได้นะครับ เป็นชาติแรกที่ได้แชมป์เนชั่นส์ลีกสองสมัยนะครับนับตั้งแต่ที่ยูฟ่ามีการปรับทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องของเขาให้เป็นรายการที่เรียกว่ายูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับนั่นคือเบื้องหลังที่เราจะติดตามกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับโรนัลโดและทำไมลามินยามาลถึงเงียบกริบและแน่นอนครับประเด็นของโฟเรียนเวียส ยังไงกันนะครับกลายเป็นหนังชีวิตซะแล้วนะครับเมื่อเลเวอร์คูเซ่น อย่างที่ผมทำคลิปไปเมื่อวานนะครับก็ปฏิเสธเป็นรอบที่สามนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าลิเวอร์พูลจะยื่นรอบที่สี่หรือไม่แต่ว่าสายข่าวเยอรมันเนี่ยเขาค่อนข้างมั่นใจว่าจะยื่นรอบที่สี่ครับเดี๋ยวเรามาติดตามการวิเคราะห์ในคลิปนี้ครับ ดิปผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช้สารสกัด ซี บี ดี จากธรรมชาติประโยชน์ของ ซี บี ดี ลดความเครียดลดความวิตกกังวลปรับสมดุลร่างกายลดอาการปวดเรื้อรังเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน สีม่วง ซี บี ดี กัมมี่สูตรกลางคืนตัวช่วยเพื่อการนอนหลับที่ดีขึ้นหลับลึกหลับสบายตื่นมาสดชื่นสีแดง ซี บี ดี สูตรกลางวันเพิ่มความสดชื่นในตอนเช้าพร้อมลุยงานทั้งวัน สีเขียว ซี บี ดี กัมมี่สูตรภูมิคุ้มกันช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มความผ่อนคลายลดความเครียด ซี บี ดี Oil สูตรทุกเวลาร่างกายผ่อนคลายมากขึ้นลดความเครียดลดอาการเจ็บปวดดูแลสุขภาพ ดูโปรโมชั่นและสั่งซื้อที่ ไลน์ Official Account at Dip Jackie เริ่มต้นดูแลตัวเองด้วยตัวช่วยครบทุกช่วงเวลาชุดเริ่มต้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจากราคาปกติ สองพันสองร้อยหกสิบ บาทเฉพาะผู้สั่งซื้อ ไลน์ Official Account Dip ซี บี ดี by Jackie เท่านั้นครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมนะครับเข้าไปสั่งซื้อติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ at dip Jackie นะครับคุณผู้ชมก็ต้องรักษาสุขภาพแน่นอนนะครับ ซี บี ดี สารสกัดจากกัญชงไม่ใช่ยาเสพติดมีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอนครับ ควันหลงนะครับคู่โปรตุเกสชนะจุดโทษสเปนเพื่อนบ้านที่เป็นคู่ปรับกันตลอดกาลนะครับเป็นดาร์บี้แมตช์ของคาบสมุทรไอบีเรียน มาดูผังผู้เล่นกันสักนิดหนึ่งครับ เขาว่ากันว่าเกมนี้เนี่ยโรเบโตมาร์ติเนสโค้ชของโปรตุเกสนี่แหมล่อแร่แล้วนะครับอาจจะถูกปลดออกได้ ถ้วยนี้อาจจะช่วยเซฟเก้าอี้อะไรทำนองนั้นนะครับ ก็ดิโอโก้คอสตาผู้รักษาประตูครับเล่นในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนสเปนชาวเนเวสเป็น แบ็คขวานะครับ รูเบนดิอาส กอนซาโลอินนาซิโอคู่เซนเตอร์แบ็กและนูโนเมนเดสแบ็กซ้ายบรูโน่แฟร์นานวิตินยาเบร์นาร์โดซินวา นะเหมือนเดิมนะครับฟรานซิสโกฮอนเซซาวก่อนโรนัลโดและก็เปโดเนโตนะครับคนอื่นๆก็สำรองขณะที่สเปนของหลุยส์เดลาฟูเอนเต้ เอ่ออูไนซิมอนครับกลับมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ มีมิงเกซ่าแบ็คขวา เลโนมังกับดินเฮาเซนครับคู่เซนเตอร์แบ็กกูกูเรยาแบ็กซ้าย เปดรีซูบิเมนดี้ฟาเบียนลูอิส ก็เป็น มิดฟิลด์นะครับลามินยามาลโอยาซาบาลนิโก้วิลเลียมส์เป็นสี่ประสานนะสามประสานในแนวรุกนะครับ ก็แน่นอนหลายคนก็เปรียบเทียบคริสเตียโนโรนัลโดกับลามินยามาลก่อนแข่ง วิตินยากับฟาเบียนลูอิส เพื่อนร่วมทีมเปเชที่คว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกเจอกันในแดนกลางนะครับ ทุกคนก็จับตามองประมาณนี้นะครับ นี่คือเกมที่ฟุตบอลสองสไตล์ มาร์ติเนสไม่มีทางเลือกนะครับ คุณไม่สามารถจะ control เกมได้เท่ากับสเปน ซึ่ง เป็นทีมที่ passing นะครับได้ดีและ control เกมเอาไว้ได้ทั้งหมด นี่ก็คือแท็กติกการเล่นของทั้งสองฝั่งนะครับ เกมโดยรวมทั่วไป แต่ว่าลามินยามาซึ่งอยู่ทางด้านขวา เจอกับนูโน่เมนเดส ผู้เคยทำให้โมซาลาเงียบกริบมาแล้ว เกมนี้ก็เช่นกันนะครับ แต่ว่า เกมทั่วไปเนี่ยมันก็จะออกมาแบบนี้ คือ ดีนเฮาเซน ซูบิเมนดี้บ้าง ซึ่งจะเป็นตัวที่มาคอยบิวอัพเกม ก็รับส่งไปมานะครับ ก็จะหาโอกาสเข้าไปโจมตีทางด้านโปรตุเกส ซึ่งก็รับอย่างเหนียวแน่นในแดนสองนะครับมันก็เป็นเกมที่มันออกมาในรูปแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็จะถือว่าสเปนก็พยายามจะสร้างโอกาสได้ เข้าไปหาโปรตุเกสนะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ที่น่าสนใจคือนูโน่เมนเดสโอ้โหจัดการลามินยามาลได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่แบ็กซ้ายโปรตุเกส รายนี้ของ เป เอส เช นี่ top form จริงๆนะครับ ก็แน่นอนสเปนด้วยความการ control เกมก็ทำให้พวกเขาเนี่ยขึ้นนำถึงสองครั้งในครึ่งแรกนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นการยิงของซูบิเบนดี้ก็แต่ว่าโปรตุเกสเนี่ยก็มีทีเด็ดนะ เพราะตามตีเสมอได้เมนเดสนี่นอกจากจะประกบลามินยามาลได้ก็ยิงประตูตีเสมอ ก่อนที่ทางด้านโอยาซาบาลจะยิงในช่วงท้ายครึ่งแรก นะครับ นาทีที่ สี่สิบห้า ก็เป็น สองหนึ่ง ก็แหมสเปนก็ ถือว่ายังมีเหลี่ยมในการที่จะ เอาชนะคู่แข่งได้จาก เกมที่อาจจะเล่นยาก แต่ว่าพวกเขา control เกมไว้ได้ทั้งหมด แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ย พอมัน สองหนึ่ง แล้วมันก็ ตื้อๆโปรตุเกสก็รอจังหวะนะครับ และสุดท้ายเนี่ย เป็นโรนัลโดทำได้ครับแม่นี่คือเพชฌฆาตในกรอบ หกหลาครับ โจ้ห้าหลาใช่ไหมนี่โดหกหลา <laughs> จังหวะที่ลูกเปิดของนูโน่เมเดสมันฉลับมาเข้าทาง แล้วเขาก็หนีกูกูเรย่าเข้าไปวอลเล่เผาขนเลยนะครับ เป็นสองเท่าโอ้จากนั้นก็เท่ากับสเปนก็เครียดแล้ว การเปลี่ยนตัวก็ทั้งสองฝั่งนะครับโรนัลโดเนี่ยออกไปนาทีแปดสิบแปด นะครับ ลามอสมาแทนนะครับ แล้วก็ต่อเวลาพิเศษอีกสามสิบนาที ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้ครับ ผู้รักษาประตูซิมอนไม่ได้เซฟอะไรเลยครับไม่มีลูกยากเลยโปรตุเกส ได้ อยู่ในกรอบเขตโทษ สัมผัสบอลในเขต โทษน้อยกว่าสเปนแล้วได้ยิงไปแค่เจ็ดครั้งเองนะครับสเปนได้ยิงกว่ามากกว่าสองเท่าแต่อย่างไรก็ตามครับ เอ่อสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสเปนเจาะไม่ได้ลามินยามาล ไม่สามารถที่จะโชว์ฟอร์มได้เป็นตัวพิเศษให้กับสเปนเพราะโดน จัดการนี่ก็ทำให้เกมรุกของสเปนหรือการจะได้ประตูมันก็ยากลงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเปรียบเทียบกันอยู่โรนัลโดก็ยิงประตูที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดในทีมชาตินะครับรวมแล้วทุกสโมสรด้วยก็น่าจะเก้าร้อยสามสิบแปดละน่าจะ ประมาณอีกหกสิบกว่าลูกจะครบ หนึ่งพัน เอ่อ จุดโทษ โปรตุเกสยิงเข้าทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลามอสวิตินยาบรูโน่แฟร์นันด์นะครับแล้วก็นูโน่เมนเดสก็ยิงสุดคนสุดท้ายคือรูเบนเนเวสเพราะว่าโมราต้ายิงโมราต้ายิงโทษไม่ดี คนเดียวที่พลาดของสเปนก็ทำให้โปรตุเกสชนะไปห้าประตูต่อสาม นะครับ จบเกมนี้ประเด็นที่ทุกเขาที่นักข่าวเขาพูดกันก็คือโรนัลโดสี่สิบยังแจ๋วนะครับ เอ่อหลังจากไปเล่นซาอุโปรลีกมาสองปีครึ่งนะครับเขาก็ยังพิสูจน์ได้เห็นว่าอืม ก็ได้อยู่นะในทีมชาติร่างกายยังฟิตอยู่นะครับแล้วเกมแบบนี้ก็อาจจะเหมาะกับ เขาก็ได้นะครับในฟุตบอลโลกปีหน้าซึ่งเขายืนยันอยู่แล้วเขาไม่เลิก แต่ว่าโรเบโตมาร์ติเนสโค้ชก็ไม่รู้ว่าการเป็นแชมป์ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกจะเซฟเก้าอี้ได้หรือเปล่านะครับก็โดนกดดันเยอะโปรตุเกสเป็นชาติแรกที่ได้แชมป์รายการนี้สองสมัยหลังจากที่ ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกได้ปรับทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องของพวกเขาเนี่ยมาเป็นเนชั่นส์ลีกครับมีฝรั่งเศสมีสเปนนะครับแล้วมีฮอลแลนด์อีกชาติหนึ่งนะครับโปรตุเกสนี่เป็นชาติที่เป็นชาติแรกที่ได้สองสมัย แล้วก็ประเด็นที่ทุกคนได้พูดถึงก็แม่ค่อนข้างจะกระจ่างชัดแต่นี่คือยูฟ่าเนชั่นส์ลีกครับของจริงก็จะเป็นฟุตบอลโลกในปีหน้าก็ต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่า ในฤดูกาลนี้ทั้งปีก็เดี๋ยวทางด้านยุโรปเขาเปิดฉากคัดเลือกบอลโลกแล้วเพราะนั้นก็คงจะได้เห็นว่าโปรตุเกสจะฝ่าฟันได้ ไปเจอกับท็อปทีมได้หรือไม่และสเปนในฐานะที่เป็นทีมตัวเต็งอีกทีมหนึ่งจะมีผลงานอย่างไรครับแม้สเปนอุตส่าห์ชนะฝรั่งเศสมาแล้ว เกมนี้เจอโปรตุเกสก็จะต้องเจอแบบนี้แหละฟุตบอลที่มันเล่นบอล control มาเจอบอลที่ตั้งรับ ในแดนสองเนี่ยคุณจะเจาะเขายังไงนี่คือเกมระดับชาตินะครับ ประเด็นควันหลงของฟลอเรียนเวิร์ตซ์นะครับก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อวานนี้ตอนนี้ คือทุกคนก็พยายามเช็คข่าวจากทางคริสเตียนฟอก นะครับของ Sport Bild แล้วก็ทางด้าน คุณโรมาโน่แล้วว่ายังไง หลายคนบอกก็ไม่น่าจะมีปัญหานะเดี๋ยวลิเวอร์พูลจะยื่นครั้งที่ครั้งที่สี่ ประเด็นมันมีอย่างนี้ครับที่ผมได้ติดตามข่าวในทุกๆสื่อโดยตอนนี้ The Times ของ Paul Joyce นี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นนักข่าวสายหงส์โรมาโน่เองก็ตามนะครับหรือว่าลิเวอร์พูลเอ็กโครวมทั้งทางฝั่งเยอรมนีเนี่ยก็ทุกคนก็ จะรายงานไปทำนองที่ว่าตอนนี้ เหมือนกับว่า เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยพอใจกับหนึ่งร้อยล้านปอนด์ แต่ว่าไม่พอใจกับ add-on น้อยไปหน่อย add-on ก็คือสิบสามล้านปอนด์ก็เป็นหนึ่งหนึ่งสามใช่ไหมที่ลิเวอร์พูลยื่นเป็นครั้งที่สามแล้วเลเวอร์คูเซ่นบอกไม่เอาอยากจะได้ add-on เพิ่มแล้วเป็น add-on ที่ได้เงินแน่ๆบวกเงินในในอนาคตก็อย่างที่ทราบดี add-on ก็คือเงินตามน้ำ สัญญาตามน้ำเช่นเอ่อ เวียส เล่นกี่นัดห้าสิบนัดในเงินเท่านี้ได้แชมป์นะครับ กับลิเวอร์พูลอ่าอะไรแบบเนี้ย ซึ่งซึ่งเลเวอร์คูเซ่นอยากจะได้ส่วนนี้เพิ่ม ไม่อยากได้แค่สิบสามล้านเงินมันแยกเป็นสองส่วนนะครับคือเหมือนว่าเงินต้นเงินค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ยเขาโอเคแต่เงินบวกตามน้ำเนี่ย เลเวอร์คูเซ่นยังไม่โอเค <laughs> เพราะนั้นเออก็เลยต้องดูว่า เอฟ เอส จี เขามอง ไอ้ก้อนเล็กๆก้อนนี้ยังไงนะฮะถ้าเพิ่มอีกเนี่ยเขาบอกว่า สปอร์ตบิลเขารายงานว่าจะเพิ่มอีกห้าล้านปอนด์เป็นหนึ่งร้อยสิบแปดก็คือจากหนึ่งหนึ่งสามเป็นหนึ่งหนึ่งแปด ครับเงิน add-on จะเพิ่มจากเดิมเนี่ยอีกห้าล้านเป็นหนึ่งหนึ่งแปด คือเอาให้มันใกล้หนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านปอนด์ที่เลวูเซ่นเขาตั้งเอาไว้หรือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรนะครับ อะไรประมาณนี้แหมถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งแปดก็เหลืออีก แปดล้านปอนด์ก็จะเท่ากับหนึ่งสองหกแล้วนะ ต้องวัดใจว่า เอฟ เอส จี จะเป็นอย่างไรถ้าต้องผมนะ ผมคิดว่า ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เอฟ เอส จี อาจจะลอง เล่นเกมบ้างไหมนะครับหยุด ให้แค่นี้ไม่เอาก็อย่าเอา นะครับซึ่งแนวโน้มเนี่ยตอนนี้ถ้าทิศทางข่าวมันมาแบบลิเวอร์พูลมัน จากหนึ่งร้อยเก้าล้านปอนด์เนี่ยหนักๆเลยนะต่ำกว่าร้อยล้านปอนด์ก่อนหนึ่งร้อยเก้าล้านปอนด์มาหนึ่งร้อยสิบสาม เหมือนลิเวอร์พูลก็พยายามบอกแล้วว่าก็ ก็เพิ่มเงินให้นะอะไรเงี้ยก็ อยากได้ แต่ว่าเลเวอร์คูเซ่นเขาก็ เล่นตัวอยู่แล้วอันนี้ก็ตามเกมอันนี้เราดูตามเกมนะการที่พวกเขาไม่ ไม่ตอบรับข้อเสนอเนี่ย พวกเขาก็ ดึงเกมดึงจังหวะนะครับเพื่อที่จะ กอบโกยเงินตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก่อนที่จะปล่อยออกไปนะมากที่สุดของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันมีเส้นมาตรฐานว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านปอนด์เพราะตอนนี้หนึ่งร้อยสิบสามมันจะขาดไปอีกสิบสามล้านปอนด์ ขึ้นอยู่ว่าไอ้สิบสามล้านปอนด์เนี่ย เอฟ เอส จี เขามองยังไงกับเงิน add-on ที่จะบวกให้ ผมมองว่าตรงเนี้ย ความเคี่ยวในการเจรจาของ เอฟ เอส จี ก็มีอยู่ไม่น้อยนะ แต่ผมคิดว่าถ้าหยุด เลเวอร์คูเซ่นจะขายใครได้ครับในในเงินก้อนนี้ครับผมว่าบาเยิร์นเนี่ยเขาบาเยิร์นเขาไม่เอาอยู่แล้วนะครับ นักเตะก็ไม่อยากย้ายไปบาเยิร์น แมนซิตี้เขาก็ถอนแล้วเขาไปหันไปทุ่มซื้อแบ็กซ้ายอ่ะรายานเอ็ดนูรินะครับแล้วก็น่าจะได้ไรเดอร์อีกคนหนึ่งก็เหมือนเปลี่ยนยกเครื่องเลยแล้วก็แต่ว่าเอาตัวเด็ดๆตัวทีมชาติมาเสริมเพราะนั้นก็จะไม่ใช้เงินก้อนนี้เพื่อนักเตะคนเดียว เพราะนั้นก็อยู่ที่ เอฟ เอส จี เนี่ยมองเกมนี้ว่าอย่างไรส่วนเรอัลมาดริดอย่างที่บอกเขารอพออายุยี่สิบสองอีกสองปีไม่สายครับฟรี <laughs> ไม่จำเป็นนะครับ ถ้าชาบีอลอนโซผลงานดีก็เดี๋ยวก็มา อะไรทำนองนั้น อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะนั้นเท่ากับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีคู่แข่ง พอไม่มีคู่แข่งเนี่ย เกมนี้จะเดินยังไง เอฟ เอส จี ผมพูดตรงว่า เราเองก็มีทัศนะได้หลากหลาย จอห์นเฮนรี่คนทำธุรกิจเขาเคี่ยวเขาเก่งกว่าเราเยอะแยะอยู่แล้วไม่งั้นเขาไม่ประสบความสำเร็จในโลกธุรกิจกีฬาของเขานะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมมองว่าหยุดไหม เล่นเกมบ้าง เออ นะพอไม่ให้แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ ไม่เอาก็อย่าเอา เออ ไม่เอาก็อย่าเอา เพราะว่าถ้าเพิ่มอีกห้าล้านปอนด์นี่มันก็ใกล้หนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านปอนด์แล้วนะ เออ นั่นน่ะสิ เอฟ เอส จี จะคิด อย่างพวกเราคิดกว้างๆหรือเปล่า ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ก็ต้องรอดู มันตอบไม่ได้เพราะผมก็ตอนแรกก็มั่นใจว่าน่าจะหยุดที่หนึ่งร้อยเก้าแต่ปรากฏว่าเพิ่มให้อีก เออ เออคือถ้ามันไม่มีคู่แข่งเนี่ย ผมว่าลิเวอร์พูลก็ยังยังได้เปรียบ เพราะอย่าลืมว่าอย่างที่บอกว่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยพอผ่านไปอีกปีถ้าขายไม่ได้นะ จะเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีก็คือปีสองพันสองพันยี่สิบเจ็ด ปีหน้าจะเป็นปีฟุตบอลโลก เพราะนั้นมูลค่าไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านปอนด์ที่ตั้งเนี่ยมันจะลดลงไปเยอะเลย ต่ำกว่าร้อยล้านแน่นอนครับคุณผู้ชม ตอนนี้ขึ้นอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นแล้วนะ ผมคิดว่า เอฟ เอส จี ลองหยุดดูไหม เวลายังมีอยู่ นะครับ ลองหยุดดู นะครับ เวลายังมีอยู่ในการเจรจา นักเตะคนนี้นะครับ เพราะนักเตะใจเขามาแล้วอ่ะส่วนการมาของโฟเรนเวิร์สถ้าเกิดขึ้นจริง ซึ่งฮาวิเอเลียตให้สัมภาษณ์ล่าสุดแล้วนะครับ ไม่อยากเป็นตัวสำรอง อยากไปเป็นตัวจริงที่อื่น อยากเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าโฟเรนเวียสมาเนี่ย ฮาวิเอเลียตก็ไม่น่าจะ ยิ่งยากไปกันใหญ่กับตำแหน่งที่ต้องต่อสู้ ในการ แย่งชิงตัวจริงลำพังไม่มีโฟเรนเวียสเขาก็แทรกยากอยู่แล้ว ก็ได้เล่นแหละแต่ได้เล่น ไม่เยอะนะก็รอติดตามดูว่าสถานการณ์ มันจะเป็นอย่างไรลิเวอร์พูล เอฟ เอส จี จะทำอย่างไรกับ ดีลหนึ่งหนึ่งสามที่เลเวอร์คูเซ่นไม่เอา นะครับ ไม่เอา เออ ส่งนักเตะไปตัดค่าตัวไหมหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวก็รอดูว่า เอฟ เอส จี เขาจะเดินหมากนี้แบบไหน แต่ส่วนตัวผมมองว่าลองหยุดแค่นี้พอ ดูซิเลเวอร์คูเซ่นจะ เต้นไหมเออจะเต้นไหมเออ ถ้าจะขายมันก็ใช่ไหม เออจะถ้าจะไม่เอาก็ก็วัดกันไปเลย <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อ JK Jackie Channel วันนี้ พรุ่งนี้ ดูซิว่า โฟเรนเวียสจะยังไงต่อไปนะครับว่าเพราะตอนนี้สถานการณ์มันก็ วันที่สิบมิถุนายนสิบมิถุนายนเนี่ยก็ ตลาดช่วงแรกจะปิดซึ่งลิเวอร์พูลก็คงไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วเพราะมันจะเริ่มอีกทีก็สิบหกมิถุนายนเพราะนี่มันสามารถเจรจากันได้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ